สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมมาเดินในสวนสาธารณะ แล้วก็อยากจะแสดงทัศนะในเรื่องของทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลณเวลานี้ที่ยังอึมครึมอยู่นะครับยังไม่ออกมาในเรื่องของการจัดทีมจัดตัวบุคคลที่จะมาทำงานทางด้านเศรษฐกิจให้กับประชาชน แต่ที่แน่ชัดก็คือนายกรัฐมนตรีนะฮะได้ประกาศออกมาแล้วว่าตนเองจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจด้วยตนเองนะฮะซึ่ง เวลาที่ผ่านมา นักวิชาการและก็พวกเราที่ ติดตามการทำงานของรัฐบาลก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสบายใจนะฮะเพราะว่าถ้าหากว่าทีมเศรษฐกิจ ที่จะต้องดูแลวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศระดับที่ว่ามีปัญหานะทั้งก่อนและหลังจาก วิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะฮะเราก็ค่อนข้างที่จะอยากจะได้บุคคลที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะโดยเฉพาะ ผู้ที่ อาจจะเก่งหรือว่าได้ร่ำเรียนมาทางด้านนี้หรือว่าอย่างน้อยๆก็เคยทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก่อนนะฮะซึ่งเวลานี้ดูเหมือนว่าความมืดมนของรัฐบาลนะฮะความมืดมนของทีมเศรษฐกิจที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชน พวกเราโดยรวมโดยเฉพาะการที่จะมีจำนวนผู้ตกงานอีกจำนวนหลายล้านคนนะฮะการที่เศรษฐกิจของประเทศเราเป็นอย่างนี้รวมไปถึงผล ที่สะท้อนกลับมาจากต่างประเทศด้วยเนี่ยนะฮะก็อาจจะทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงสำหรับพวกเราเพราะนั้นความเป็นห่วงของพวกเรากับการที่ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลที่จะมีขึ้นใน หลังจากนี้นะฮะแล้วก็ย้อนกลับมาที่เรื่องของทีมเศรษฐกิจส่วนตัวของพวกเราผมหมายถึงตัวเราเอง กับคนในครอบครัวกับคนในทีมงานคนที่ทำงานนะครับหรือว่าสิ่งแวดล้อมเราในชุมชนในหมู่บ้านว่าเศรษฐกิจของพวกเราโดยรวมเป็นอย่างไรตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเราจำเป็นที่จะต้อง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบ การเงินนะฮะการค้าการขายการได้รับมาการจ่ายไปนะครับเศรษฐกิจในครัวเรือนนะฮะการเขียนรายรับรายจ่ายในแต่ละวันนะครับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจำเป็นที่จะเพิ่มรายได้หรือว่าลดรายจ่ายอะไรเราตรงไหนนะครับ ในส่วนของรัฐบาลก็เป็นภาพมหภาพนะฮะซึ่งแน่นอนครับ รายชื่อหรือว่า ตัวตัวเลขนะครับของ เศรษฐกิจนะฮะผู้ที่จะมาดูแลเรื่องระบบการเงินโดยเฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าหลังจากนี้ทีมเศรษฐกิจที่จะต้องเป็นทีมของนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะมาดูแลหน้าตาจะเป็นอย่างไร ตัวเราเองนะครับ จะได้ที่ปรึกษาหรือว่าได้โอกาสในการทำงานนะครับจากจุดไหนอย่างไรนั้นก็คงจะต้องนำมาพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านว่าเราคงจะต้องระมัดระวังอย่าง ยิ่งยวดนะครับเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจส่วนตัวของเราเองนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามหารายได้เพิ่มนะครับแล้วก็รายจ่ายที่ไม่จำเป็นต่างๆก็คงจะต้องลดต้องทอนลงไปก่อนนะครับแล้วก็พยายามหาแหล่งเงินทุนที่มีโอกาสที่จะให้เราได้ต่อยอดออกไปนะครับจะทางใดทางหนึ่งก็ตามนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คงจะต้องทำให้ถูก กฎหมายทำให้ถูกต้องแล้วก็ผู้ที่ อยู่ในวิกฤตณเวลานี้ก็พยายามที่ต้องพยายามที่จะช่วยตัวเองอย่างเต็มที่นะฮะหางานเข้ามาทำไม่ว่าจะเป็นงานที่เราถนัดหรือไม่ถนัดก็ตามก็พิจารณาดูแลกันให้ดีนะครับมาเน้นย้ำกับทุกท่านเพื่อที่ว่าจะได้มีช่องทางในการทำเงินทำรายได้โดยเฉพาะถ้าหากว่าคิดว่าผมและทีมงานนะครับในเรื่องของการทำเงินทำรายได้นะฮะจาก วิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการที่จะทำเงินนะฮะถ้าจะให้คำปรึกษาหรือว่าจะให้คำแนะนำท่านคิดว่าพอจะให้คำตอบได้ก็อาจจะโทรเข้ามาหรือว่าไลน์เข้ามานะครับตามชื่อและเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามในเช้าวันนี้นะครับพบกันในวันต่อๆไปเวลาโดยประมาณนะครับ แปดโมงถึง แปดโมงครึ่งสวัสดีครับทุกท่านครับ